หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับถึงเวลาแต่งเจ้า M1911 s70 จากค่าย Tokyo Marui part 2กันแล้วนะครับสำหรับ part นี้คือการรื้อทั้งหมดนี้ออกมานะครับเพื่อจะใช้ชิ้นส่วนอะไหล่ของมันกับชุดแต่งชุดใหม่นั่นเองนะครับมาเรามารื้อไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับโมเดล 1911 เนี่ยผมก็รื้อไปหลายตัวแล้วนะครับอันนี้ก็มารื้ออีกตัวหนึ่งก็เป็นข้อมูลเพื่อนๆเนาะเผื่อใครจะรื้อเอาไปทำอะไรก็ตามนะครับโอเคอันนี้ magazine เก็บไว้ก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ถอดสไลด์ออกมานะครับวิธีถอดสไลด์ก็นี่ปกตินะครับนี่ร่องเล็กนะอันนี้ไว้นะครับแล้วก็อะไหล่ต่างๆที่บอกนะครับจัดเรียงให้เรียบร้อยนะครับอันดับแรกถอดแยกสไลด์ก่อนนะครับนี่เริ่มต้นจากถอด guide rod นะครับ guide rod ผมเป็น guide rod ยาวแต่งนะครับนี่เป็นงานสเตนเลส แต่งนะครับวิธีถอดนะครับไม่สามารถถอดบูทนี่ได้ก่อนนะต้องถอด guide rod ก่อนนะครับก็ดันไปข้างหน้าแล้วก็หมุนออกนะครับได้เป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับนี่เป็นงานสแตนเลสนะครับอันนี้ตัวเดิมของมันนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ต่อไปเอาบูทออกมานะครับบูทนี้ก็เป็นบูทสแตนเลสนะครับนี่ของ 1911 นะครับถ้าเพื่อนจะหาไอ้บูท1911 แบบทะลุอย่างเงี้ยก็ต้องเอาแบบที่มันใช้กับ1911 คือมันไม่ของมารุอิอ่ะมันจะไม่ต้องใส่ O-ring มันจะพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดไปใส่ V จะต้องลอง O-ring นะครับเพราะมันจะสั้นกว่านั่นเองนะครับแล้วก็เอาท่อออกมานะครับโอเคเอานี่ออกมาบูทโอเค ท่อแล้วก็เอา ชุดท่อในเรือน hop ออกจากท่อนอกนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ถอดชุดนี้นะครับชุด เรือน hop เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนท่อในกับยาง hop นะครับอันนี้เรือน hop เป็นของกาดเดอร์นะครับนี่ตัวแต่งนะครับ โอเควิธีถอดก็คือนี่เห็นนี่ไหมครับน็อต2ตัวถอดน็อต2ตัวออกมานะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็ท่อในยาง hop นี่เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับแล้วก็อันนี้ชุดเรือน hop เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับแล้วก็มาที่ตัวโครงสูบชุดสูบนะครับวิธีถอดก็คือนี่ ถอดจุดยึดมันก่อนนะครับด้วยหกเหลี่ยมนะครับได้แบบนี้นะครับแล้วก็ถอดโครงสูบออกมานะครับวิธีถอดโครงสูบของเจ้ามารุอินี่นะครับเนื่องจากปืนมารุอิมันเป็นสไลด์พลาสติกนะครับเขาจะมีรางเล็กตรงนี้มาให้นะครับเป็นแบบมันจะเป็นตัวช่วยหยุดไอ้นี่คันค้างสไลด์นะครับแล้วก็จะเป็นรางข้างในจับกับรางตัวนี้ด้วยนะครับนี่เราถอดออกก่อนนะครับใช้4แฉกนะครับถอดน็อตตัวเล็กนี่ออกมานะครับ เพื่อนจะต้องแบะใช้วิธีการแบะอย่างเงี้ยครับแล้วก็กดดันมันออกมานะครับมันจะหลุดลงมานะครับออกมาได้แล้วนะครับต้องแบะนะครับแบะแล้วก็ดันออกมานะครับโอเคแล้วเราก็เอาสูบออกมานะครับนี่สูบออกมานะครับนี่เอาไอ้นี่ออกมานะครับแล้วก็มีสปริงตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวก็วางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถอดรื้อนะครับสไลด์นี่นะครับเป็นพลาสติกแล้วก็ศูนย์นี่เป็นคนละชิ้นกับสไลด์นะครับถอดได้นะคนละชิ้นกันนะครับ แต่ผมไว้อย่างนี้ก่อนนะครับยังไม่ถอดนะครับเรียบร้อยแล้วชุดบนนะครับก็มีอยู่เท่านี้นะครับต่อไปถอดชุดล่างกันนะครับ เริ่มถอดชุดล่างนะครับ เมื่อกี้ผมเลยถอดหัวสูบออกเลยนะครับ เพราะอยากจะเช็คดูกับไอ้สไลด์ใหม่ว่ามันเป็นยังไงนะครับ สงสัยจะต้องมีการตัดแต่งนิดหน่อยนะครับ มันติดอะไรนิดหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยๆดูกันต่อไปนะครับโอเค ถอดดีกว่า ถอดชุดล่างนะครับ ก็คือถอดประกับก่อนนะครับน็อต4ตัวนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ได้เป็นแบบนี้นะครับ วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอด main spring safe หลังอ่อน แล้วก็ถอดตัวปลดถอดส่วนควบครับ เพื่อจะยกรางนะครับค่อยๆไปทำไปพร้อมกันนะ อันนี้ผมฉีดซิลิโคนไว้เช็ดมันสักหน่อยนะครับ ถอด main spring ก่อนนะครับ ใช้ เหล็กส่งออกมานะครับ ใช้ตัวรองด้วยนะครับ ตอกจากตรงนี้ครับนี่ฝั่งนี้นะ ก็ main spring ออกมาอย่างนี้นะครับ เอาสปริงกับตัวนี้ใน main spring มาด้วยครับ วิธีการคือหาเหล็กส่งดันออกดันลงครับ แล้วก็ดันนี้ออก มันก็จะเด้งออกมาอย่างนี้ระวังหายนะครับแล้วก็มีสปริงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น ตัวหลังตรงนะครับ ผมเอามาทำที่ตอนนั้นได้รีวิวไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับเอาถอดหลังอ่อนออกมานะครับ ก็คือขึ้น safe นะครับ ขึ้น safe ไว้นะครับ ระวังสปริงตัวนี้กระเด็นหายนะครับ แล้วก็ดันจากตรงนี้นะครับ ดัน safe ออกมานะครับ safe นะครับ แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ ตัว มันจะออกมาทั้งอันอย่างนี้นะครับ เป็นชุดอย่างนี้นะของมันนะ แล้วก็เอาหลังอ่อนออกมานะครับ แล้วก็แหนบสามชายนะครับ แหนบสามชายนี่ผมใช้ตัวเดิมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่ามันไหวไหม ถ้าเกิดไม่ไหวค่อยเปลี่ยนนะ ถ้าไม่ไหวค่อยเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะครับ มันจะเป็น สลักต่างๆนะครับ ในตัวที่มันล็อกกับโครงนี่นะครับ ก็หาเหล็กส่งเนี่ยดันออก นี่ สลักนี่นะครับ แล้วก็ดันตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมขันตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ตกลงมานะครับ disconnect ได้น็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็4แฉกตรงนี้นะครับ ไขออกนะครับ แล้วก็ ยกชุดนี้ออกมานะครับ ตอนยกระวังสปริงตัว cut off ไอตัวนี้ตัวตัดวาล์วตัวนี้นะครับ ค่อยๆนะครับ จับอย่างเงี้ยประคองตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวสปริงมันกระเด็นหายนะครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาสปริงตัวนี้ออกเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะกระเด็นหายนะครับ หายากนะครับตัวนี้ ได้แบบนี้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับถอดตัวนี้นะครับ ปุ่มปลดแม็กนะครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นโลหะอยู่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วก็เอาไกออกมานะครับนี่โอเค อันนี้ก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้มาถอด ชุดเพื่อเราจะเอาชุดยิงทั้งหมดไปใส่ในตัวใหม่นะครับ แต่ไอ้โครงนี่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนั้นมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการถอดก็คือจะมี4แฉกนี่นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ ระวังพวกน็อตนี่ดีๆนะครับ มันจะหายนี่ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอานกออกมานะ เอาตัวเซียออกมานะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้มันจะเป็นสปริงนี่ตัว ตีเข็มตีวาล์วนะครับ แล้วก็จะมีสปริงตรงนี้กับตัวบูทตัวนี้นะครับ เอาออกมานะครับ นี่ดูด้วยนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะ เพื่อนสังเกตนะ ฝั่ง ฝั่งสปริงจะอยู่ฝั่งในนะข้างนอกมันจะมีบ่าเห็นไหมอันนี้จะอยู่ข้างนอกนะครับฝั่งข้างนอกนะแล้วนี่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับสปริงตัวนี้ก็ใช้ไปก่อนเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดต่อไปมันไม่ดีค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างบางตัวผมไม่ได้เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเรียบร้อยนี่เหลือแต่โครงนะครับโครงนี้ก็เก็บไว้นะครับโอเครื้อหมดแล้วเดี๋ยวผมเรียงแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ เรียงเรียบร้อยนะครับก็ผมเช็ดทำความสะอาดเบื้องต้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะขอ ดูตรวจสอบเช็คอีกทีนึงแล้วก็จะลองกับของใหม่ดูก่อนว่าต้องมีติดขัดแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับและเดี๋ยวตอนมาประกอบจะได้ทำทีเดียวเพื่อนจะได้ไม่งงนะครับแล้วผมจะได้อธิบายไปพร้อมกันเนาะมีไอ้ที่เราไม่ใช้ก็คือมีไอ้ชุดโครงตัวนี้นะครับแล้วก็ท่อชุดท่อนี่ก็เปลี่ยนนะครับ สปริงเปลี่ยนนะครับสูบเปลี่ยนสปริงสูบเปลี่ยนนะครับหัวสูบเปลี่ยนแหนมนี่ใช้ไปก่อนสปริงนี่เปลี่ยนบางอย่างใช้ไปก่อนนะครับดูว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นแรงอะไรมากนะครับมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่งสวยงามนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการถอดแยกชิ้นส่วนเพื่อเตรียมจะขึ้นตัวใหม่ชุดโครงที่สั่งมานั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบทำกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ part ที่3 part ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆหวังว่าจะประโยชน์เพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดมาในครั้งนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ